สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องช่างพล ชาแนล อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ เดี๋ยวพา พา เอฟ ซี น้องหงมาดูน้องหงหน่อย ว่าน้องหงจำไม่ได้แล้วว่าน้องหงได้กี่เดือนแล้ว น่าจะห้าหกเดือนนี่แหละครับ ตอนนี้น้องหงก็โตมากแล้วเริ่มผสมพันธุ์แล้วนะครับเป็นตัวผู้ อะไรกันอะไรกัน อยู่กันครบหรือเปล่า หายเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะ ตัวนี้ตัวดื้อเลย หนีบเจ็บมาก จะถ่ายน้องหงตัวเดียวซะหน่อย วิ่งมากันเต็มเลยทีนี้ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายน้องหงให้ เอฟ ซี น้องหงดูว่า น้องหงโตแล้วเป็นยังไง ครับลูก ครับผม น้องหงโตเป็นหนุ่มแล้วครับ น้องหงโตเป็นหนุ่มแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ เป็นข้าวนาดำ นี่ก็ตั้งรถไถไว้สูบน้ำ น้องหงลูก ครับผม น้องหงจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอลูก น้องหงจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอ ต้องเดินไกลๆไอ้ตัวนั้นหน่อยไอ้แกงส้ม แกงส้มมันดื้อเกิน หนีบเจ็บด้วย เดี๋ยวเองจะโดนเดี๋ยวเองจะโดนอย่าอย่า เดี๋ยวอย่าเก่งนะเดี๋ยวจะโดนจับขังไว้ตัวเดียวนะคืนนี้ ถ้าเองดื้อเองจะโดนจับขังไว้ตัวเดียว ครับลูกมาทางนี้มาลูกมา ครับ เสียงอะไรร้องไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเขียดหรือเปล่าไม่รู้ มามาหาพ่อมาเร็วมา มาคุยกับพ่อก่อนเร็ว เดี๋ยวพ่อจะออกไปซื้อของแป๊บหนึ่งนะ วันนี้หนูจะอยู่ตัวเดียวหรือจะให้พ่อขังไอ้แกงส้มหืมหืม ให้พ่อขังไอ้แกงส้มไหมลูกหืม ให้พ่อขังแกงส้มไหม ให้พ่อขังแกงส้มไหมลูกหืม ครับ อะไรลูก ให้พ่อขังแกงส้มไหมหรือหนูจะอยู่ตัวเดียว หนูอยู่ตัวเดียวไม่มีใครแย่งอาหารหนูดิเอาไหม หืม เอาไหมลูก อืมครับ ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านสวัสดีครับสิ สวัสดีครับ อืม เดี๋ยว เอฟ ซี เขาคิดถึงหนูนะ เอฟ ซี คิดถึงน้องหงจังเลย บอกอยากเห็นน้องหงตอนโตจังเลยหล่อไหม น้องหงหล่อไหมลูก อืม ครับลูก น้องหงหล่อเนาะ น้องหงโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับตอนนี้ จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนี่แหละครับ เดี๋ยวใกล้จะเป็นพ่อแล้ว เริ่มผสมพันธุ์แล้วแต่ยังไม่ติดครับลูกอืม ไหนกางปีกให้พ่อดูสิกางปีกดิลูก กางปีกพ่อดูหน่อยสิ กางปีกพ่อดูหน่อยมา เดินคอตกเชียว เดินคอตกเชียว ตาไปโดนอะไรมาเนาะทำไมเป็นอย่างนั้น ครับผมไปเข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง เดี๋ยวพ่อออกไปซื้อของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อกลับมา เข้าบ้านยังหลก ไป โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย